สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามช่อง Director Silapachai วันนี้ผมมีข่าวดีสุดๆครับ เกี่ยวข้องกับวงการบันเทิง วันนี้ที่รอคอย ปู ไปรยา น้ำตาจะไหล เล่นหนังฮอลลีวูดครั้งแรก ร่วมงานนักแสดงเบอร์ใหญ่บรูซ วิลลิส และจอห์น ทราโวลตา เพื่อนดาราแห่ยินดีล้นหลาม ผลจากความมุ่งมั่นพยายามไม่ย่อท้อของนักแสดงสาว ปู ไปรยา ลุนเบิร์ก ทำให้วันนี้ความฝันของเธอกลายเป็นจริงแล้ว งานนี้ต้องร่วมกันเฮดังๆ ยินดีกับสาวปู ที่ล่าสุดเจ้าตัวโพสต์ไอจีแจ้งข่าวดี ได้เล่นหนังฮอลลีวูด Paradise City แถมได้ร่วมงานกับสองนักแสดงชื่อดังบรูซ วิลลิส และจอห์น ทราโวลตา ประสบการณ์บนเส้นทางบันเทิงไทยตลอด 17 ปี ปู ไปรยา ตั้งเป้าหมายในชีวิตการแสดง ฝันเฉิดฉายเส้นทางโกอินเตอร์ เล่นหนังฮอลลีวูด โดยเธอเริ่มจากการเซ็นสัญญาเดินแบบกับเอเจนซี่ต่างประเทศ และไปเรียนการแสดงเพิ่มเติม ล่าสุดความมุ่งมั่นทุ่มเทกลายเป็นจริงแล้ว โดยปูเขียนแคปชั่นว่า น้ำตาไหล ยิ้มไม่หุบเลย รอวันนี้จริงๆ I'm pinching myself and screaming with joy. Let's do this. So graceful. สำหรับ Paradise City เป็นหนังแนวแอคชั่นกำกับการแสดงโดยชัค รัสเซล จะเริ่มถ่ายทำวันจันทร์นี้ที่มาวีฮาวาย และเรื่องนี้ยังเป็นการโคจรมาร่วมงานกันอีกครั้งในรอบ 27 ปี ของสองซุปตาร์ฮอลลีวูดอย่างบรูซ วิลลิส และจอห์น ทราโวลตาอีกด้วย หลังจากปูแจ้งข่าวดีครั้งนี้ ก็มีเพื่อนๆในวงการเข้ามาแสดงความยินดีกับเธอเป็นจำนวนมาก ก็ขอร่วมแสดงความยินดีกับเธอด้วยอีกคนหนึ่งนะครับสำหรับปู ซึ่งเป็นนักแสดงที่เป็นคนดี มีความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และเธอก็เพิ่งได้ร่วมบริจาคช่วยเหลือผู้ประสบภัยโควิดไปหมาดๆเช่นเดียวกัน ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ